ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนเลยครับผมคือผมเต้จากช่องเต้อาร์มสตรองนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผมเราจะมาระเบิดกล้ามกันนะครับผม ก็กล้ามที่ผมจะระเบิดนะครับผมก็จะมีกล้ามแขนกล้ามเนื้อ biceps แล้วก็กล้ามเนื้อไหล่นะครับผมจะมีท่าอะไรบ้างไปดูกันเลยครับผม นะครับผมอันนี้เรามาอยู่กันในท่าที่หนึ่งครับท่าที่หนึ่งก็คือท่า curl เนาะก็คือจะเป็น dumbbell curl นะครับผมทีนี้นะครับผม ผมจะมีสองแบบเนาะคือเป็น dumbbell curl ยกสองข้างพร้อมกันกับ alternative curl นะครับผมที่เป็นยกทีละข้างอ่ะทีนี้ผมจะแนะนำว่า เรามาดูกันในท่าแรกก่อนนะครับผมก็คือ alternative curl นะครับก็คือยกทีละข้างเนาะ ก็นะครับผมตัวนี้ เวลาทำนะผมเทคนิคง่ายๆเนาะก็คือยกธรรมดาแต่ว่าจะมีเทคนิคอยู่ตรงที่ว่าคือเวลายกขึ้นนะครับผมหายใจออกผ่อนลงหายใจเข้านะครับผมและเวลายกครับยกสุดนะครับผมข้อศอกเนี่ยครับทิ่มลงพื้นเราจะไม่เอาข้อศอกล้ำหน้าไปหรือข้อศอกด้านหลังเราไม่เอาเราจะเอาข้อศอกนะครับผมนี่ ทิ่มลงช่วงพื้นอย่างนี้ อ่ะเราจะไม่ข้อศอกล้ำหน้าหรือล้ำไปล้ำจนด้านหลังจนเกินไปนะครับแล้วก็เวลาทำนะครับผมเราก็ปิด นี่ปิดใช้นิ้วก้อยปิดตึ๊บนิดนึงเพื่อให้กล้ามเนื้อแขนผมทำงานมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะในท่านี้นะผมก็คือจะไปโดนกล้ามเนื้อ biceps โดยตรงนะครับผม ก็ใช้เทคนิคที่ผมบอกแล้วมาลองทำกันเลยครับผม ต่อมานะครับผมก็คือเป็นตัว concentration curl นะครับผมจังหวะที่หนึ่งเนาะเราต้องหาเบาะ นั่งอันเนี้ยเบาะนั่งเนี้ย สบายๆอ่ะตัวหนึ่งเนาะเก้าอี้นั่งก็ได้นะ อันนี้เรากางขาประมาณนี้นะครับผมไอตัว concentration curl เนี่ยก็ไม่ ได้ยากเลยหรอกก็คือตัวเนี้ยมันโฟกัสกล้ามเนื้อแขนได้ดีมากเพราะว่ามันเล่นได้ทีละข้างเนาะ เหมือนกับตัว dumbbell curl แต่เป็นตัวที่แบบยกทีละข้างนะคือมันสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ทีละข้าง ก็อันนี้นะครับผมก็คือเวลาเราทำนะครับ เราจะนี่ครับ ทิ้งช่วงไหล่ไปข้างล่างนี้เลยแล้วหลังแขนเราจะติดนี้ติดช่วงขาอย่างนี้ อ่ะแล้วทีนี้เราไม่จำเป็นว่าเราต้องยกไหล่อย่างนี้นะให้เราทิ้งไปเลย ให้ทิ้งไหล่อย่างนี้เลยแล้วหลังแขนติดช่วงขาอย่างนี้นะครับผม ก็คืออย่าไปโฟกัสไหล่มากให้โฟกัสช่วง biceps ก็คือหน้าแขนนะครับผม ปึ๊บอย่างนี้อ่ะ สังเกตนะครับแขนผมจะไม่ยกขึ้นนี้นะ หลังแขนที่นี้ผมจะติดช่วงขาเลยเนาะ ก็นะครับผมต่อมาเรามาต่อกันในท่า hammer curl นะครับผมในท่า hammer curl นี้นะครับผมก็คือ เหมือน dumbbell curl แหละ แต่ว่าในท่านี้นะครับผมกล้ามเนื้อที่เราจะได้ก็คือ biceps เหมือนเดิมแต่ว่าเป็น biceps ช่วงด้านนอกนะครับผมในท่านี้นะครับผมก็คือ จากที่เรายกนี้เนาะเราเปลี่ยนมาเป็น hammer เป็นค้อนตอกตะปูนี้ ซึ่ง hammer curl นะครับผมกล้ามเนื้อตรงเนี้ย นอกจากที่เราจะได้ตัว biceps long head แล้วเรายังได้ตัวกล้ามเนื้อ forearm อยู่นะครับผม ก็คือเทคนิคในการทำก็คือนี่ครับ เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับผมยกขึ้นอย่างนี้ปุ๊บยกขึ้นให้สุดลงไม่ต้องสุดนะครับผมเกือบสุดแล้วขึ้นมาปุ๊บ แบบนี้ครับผมขึ้นลง ก็นะครับผมใน hammer curl นะครับผมเราอย่าเอาศอกนะครับผมแทงไปด้านหลังเกินไปหรือแทงด้านหน้าเกินไปอย่างนี้นะผมก็คือศอกเหมือนตัว dumbbell curl แล้วผมก็คือศอกทิ่มลงพื้นแบบนี้นะครับผม ปึ๊บ ง่ายๆนะครับผมท่าแขนไม่ยากเพียงแค่ว่า curl ก็คือการงอเนาะ อันนี้กันเสร็จ ก็นะครับเมื่อกี้เราจบไปแล้วเนาะกับท่าระเบิดกล้ามนะครับผม ก็เพื่อนๆนะครับสามารถใช้เทคนิค superset นะครับผมก็คือการเล่นในกล้ามเนื้อมัดเดียวแต่อาจจะเล่นท่าอื่น หรืออาจจะเล่นท่าอื่นก็คือแบบสมมุติเราเล่น dumbbell curl เงี้ยแล้วก็มาต่อ barbell curl หรือ hammer curl เงี้ยแต่แบบไม่หยุดพักอ่ะ คือเล่นกล้ามเนื้อมัดเดียวอ่ะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนท่าหรืออาจจะไปเล่นอีกกล้ามเนื้อมัดหนึ่งก็คือเป็นการใช้ superset ไปได้เนาะสามารถใช้เทคนิคนี้ได้เนาะคือ superset ก็คือการเล่นต่อเนื่องโดยอาจจะเปลี่ยนท่าหรืออาจจะเปลี่ยนตัวมัดกล้ามเนื้อก็ได้นะครับผม ก็ผมก็จบไปแล้วนะผมกับ การออกกำลังกายในวันนี้นะผมก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเต้อาร์มสตรองนะครับผมก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ